มีคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าคนไทยส่วนมากมักจะนิยามผู้หญิงที่แต่งงานกับฝรั่ง แฟนฝรั่งนั้นเป็นผู้หญิงกลางคืน ผู้หญิงไม่ดี ผู้หญิงทำงานไม่ดีนะ คือตั้งแต่แต่งงานมานะ จนอยู่มาถึงปัจจุบันเนี้ย 11-12 ปี ยังไม่เคยเจอใครที่มาวิจารณ์หรือว่าแบบนั้น หลักๆพิมพ์จะพูดนะคะว่าการที่คุณจะทำให้คนอื่นเขาว่าคุณได้เนี่ย การแต่งกายมันสะท้อนตัวคุณ เมื่อก่อนทำงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ปทุมวันนะ มักจะเห็นผู้หญิงไทยที่ไปทำใบรับรองความประพฤติเดินคู่กับฝรั่ง บางคนนั้นแต่งตัวบอกยี่ห้อ พิมพ์ใช้คำนี้ละกัน เมื่อคุณแต่งตัวบอกยี่ห้อ ใครๆเขาก็มอง ใครๆเขาก็พูด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนั้นประพฤติดี แต่งตัวให้มันสุภาพเรียบร้อย ถูกกาลเทศะ ไม่มีใครเขาว่าคุณนะ พิมพ์หรือแม้แต่พี่สาวของพิมพ์ที่มีแฟนฝรั่ง ไม่เคยมีใครมาพูดนะว่าพวกเราอะทำงานไม่ดีเป็นผู้หญิงกลางคืน ยังไม่เคยเจอนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญมากที่สุดตัวคุณที่จะแสดงออกมาให้คนอื่นเขาเห็นว่าคุณทำแบบไหนคนอื่นเขาถึงจะว่าคุณได้